สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ฤกษ์ดีนะฮะ ก็ปล่อยอีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Honda SCOOPY ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวรองท็อป ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่นะฮะ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับนี่ฮะ ไฟหน้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวล่าสุดเลยนะครับของ Honda SCOOPY นะครับ สำหรับ Honda SCOOPY นี่มีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะแล้วก็ล้อแม็กสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ตัวรองท็อปนะครับนี่ฮะโฉมใหม่นะฮะเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ใหม่ล่าสุดของ Honda SCOOPY เลยนะครับเนี่ยตัวล้อแม็กโลโก้สีทองนี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะสีเหลืองอ่อนๆนะครับ สีนี้สวยนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะมีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับ ก็จะมีสีเหลืองนะครับ สีดำแล้วก็สีแดงนะครับ ส่วนราคาก็เท่ากันเลยนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับ Honda SCOOPY ตัวล้อแม็กนะฮะสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับสำหรับตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนี่จะมีขาสตาร์ทตรงนี้นะครับ ถ้าตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วยรีโมทจะไม่มีสตาร์ทขานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีสตาร์ทขาให้นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะครับนี่ฮะโลโก้เขาสวยนะโลโก้ก็เป็นสีทองนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยซื้อสายชาร์จมาใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับเนี่ยก็จะเป็นระยะทางนะครับ อันนี้ก็เป็นความเร็วนะ ตัวนี้ก็เป็นระยะทางแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะ แล้วก็จะมีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะสตาร์ทด้วยกุญแจก็จะมีกุญแจให้สองดอกนะครับ ตัวนี้ก็ตัวรองท็อปของรุ่นล้อแม็กนะฮะสำหรับ Honda SCOOPY โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าดาว ห้าพัน นะฮะ ลูกค้าส่งเป็น สาม ปีนะฮะ ก็ส่งงวดอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สามสิบหก งวดนะครับ แต่ว่าค่างวดนี้สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ สี่ ปีนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สีใหม่โฉมใหม่นี่สวยมากนะครับเนี่ย ผมว่าโฉมใหม่นี่สวยนะสำหรับ Honda Scoopy ราคาใหม่ตอนนี้ก็ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับนี่ฮะ ล้อแม็กลายห้าก้านนะครับ ยางนอกก็ใช้ของดูโร่นะฮะตัวนี้ วงล้อหน้าหลังนี่จะเป็นขอบสิบสองนิ้วหน้าหลังนะครับ ก็ยางนอกก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ สีใหม่นี่สวยมากนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวรองท็อปสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับราคา ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่ฮะลูกค้า สำหรับท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับตัวนี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ อันนี้ราคาล่าสุดนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะตัวรองท็อป สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ เนี่ยตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยกุญแจแล้วก็รุ่นสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับรีโมทก็จะแพงกว่านะครับ ตัวรีโมทนี่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะครับส่วนตัวนี้ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ท่านใดที่ เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับพอดีลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดเลยนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบ